มาเด้อจ้าพี่น้องกินข้าวนำกัน มื้อนี้เมนูวันนี้ ปลาเค็มเจ ทอดค่ะ ฮ้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเป็นซองเล็กนะคะ ถุงเล็กน้อยๆเนี่ย มีประมาณ 6 ชิ้น 75 บาทจ้ะ มีแจ่วค่ะ แจ่วพริกผงค่ะ ใส่ปลาร้าเจ ใส่มะนาวนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ไฮไลท์ ส้มผักกาด นึกชื่อมันออกแล้ว ผักกาดเขียวปลี ภาษาอีสานเอิ้นผักกาดตีนหมีจ้ะ นี่ <laughs> ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ ค่ะ อายทวนๆ เลยค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวเหนียวค่ะ หมู่ให้คือเก่าล่ะจ้า หมู่ฝากมาให้ เพื่อนฮักเพื่อนแพง เสี่ยวฝากมาให้ค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้อง จ้า จ้ำแจ่ว <laughs> ส้มผัก ความจริงการทานเจ เขาจะไม่ให้เราทานรสจัดเนาะ เพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ย เผ็ดจัดก็บ่ควรกินค่ะ กำลังลดลงค่ะ คุมื้อนี้ กำลังลดความเผ็ดลง เค็มจัด เผ็ดจัด อิหยังที่จัดๆ น่ะ มันจะบ่ดีต่อสุขภาพเด้อค่ะ พี่น้อง ข้าวฮ้อนๆ ไอทวนๆ แซ่บๆ แซ่บอีหลี ส้มผัก เสี่ยวเฮ็ดแซ่บคือหยังนี่จ้า ส้มผักหยังกะซ่างสุดยอด ตำแจ่วซื่อก็แซ่บค่ะเพื่อน <laughs> เพิ่นฝากมาให้ ค่ะ กินคำเล็กๆ ภาษาอีสานเอิ้นว่ายอมกิน ยอมกิน ความหมายก็คือ กินเทื่อละน้อยๆ จั่งซี้ล่ะจ้า กินเทื่อละน้อยๆ คันกินป่ม กินคำใหญ่มันก็เบิดไว <laughs> เพราะฉะนั้นต้องยอมกิน <laughs> ประหยัด <laughs> ยุคข้าวยากหมากแพงเนาะ นี่โชคดีเด้อค่ะ หมู่พวกเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ส่งนั่นส่งนี่มาให้กินเรื่อยก็เลยอยู่ได้ค่ะพี่น้อง หนาวๆ ก็ขอให้มีข้าวกิน ขอให้บ่เจ็บบ่ไข้เนาะ สุขภาพดีก็ดีละจ้า สู้ๆ ไปนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บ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 ค่ะ ส้มผัก แซ่บอีหลี เที่ยวก่อนมันส้มผักเสี้ยนเนาะ โอ้ย แซ่บคัก ปลาเค็มเจที่จริงไม่ได้เค็มนะคะ เป็นซื่อมันซื่อๆจ้ะ บ่ได้เค็มนะคะ แซ่บแซ่บเนี่ยค่ะ ที่จริงเพิ่นก็เฮ็ดสุกมาแล้วล่ะ แต่ว่าเราไปทอดเหลืองๆ กรอบๆ จ้ะ มันหอม มันก็แซ่บอีก แบบเอาไปป่น เอาไปนึ่งก็ได้จ้า ปลาเค็ม นึ่งใส่ผักหลายๆ จ้ำแจ่วค่ะ พี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวเหนียว จ้ำแจ่ว <laughs> ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เมนูนี้สุดยอด รับรองจั่งซี้เลย แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นกัลยาณมิตร เราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะทำให้สำเร็จนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ